ประเด็นต่อมาอันนี้มีคลิปนะครับอันนี้วงการตำรวจเหมือนกันนะครับปรากฏว่าที่ปราจีนบุรีนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปนะความยาวก็ไม่เยอะหรอกสี่สิบกว่าวินาที เป็นคลิปชายหัวเกรียนนะนี่เดินเข้ามา
อืม
นะ
ถือปืนมาด้วยหรือเปล่า
ถือปืนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปฟังบรรยากาศบางช่วงแล้วกันนะครับ อ่ะนะครับก็เป็นคลิปตำรวจหัวเกรียนนะครับถือปืนมาตอนแรกเขาก็สงสัยว่าเมาหรือเปล่าวะ มาไล่ลูกค้า ในร้านอาหาร
อืม
นะแต่ว่าพอเช็คไปเช็คมาเนี่ยทาง ผู้กำกับสภ.ศรีมหาโพธิ์ก็ไปตรวจสอบนะก็บอกว่าเออเป็นตำรวจจริงนะเป็นดาบตำรวจ
ค่ะ
ก็อธิบายแล้วว่า เรียกเข้ามาชี้แจงนะเขาก็อ้างว่าอย่างนี้นะ ว่าไอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยที่ดาบตำรวจคนนี้ถือปืนมาเข้ามาในร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ้างว่ามาไล่วัยรุ่น
อืม
สี่คนออกจากร้านนะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ย มีเรื่องทะเลาะกันก็เลยตะโกนให้ไล่กลับบ้านแล้วก็
อืม
แสดงตัวว่าเป็นตำรวจเพื่อระงับเหตุ เป็นช่วงฉุกละหุกกระทันหันนะครับก็ไม่ทันได้วิทยุเรียกเพื่อน ปกติเขาก็บอกว่าดาบตำรวจคนนี้ทางผู้กำกับอ้างนะว่าก็เป็นคนขยันทำงานนะ
อ่า
เป็นคนเงียบๆนะอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะอันนี้ก็
ใช่
เป็นเรื่องราวในแวดวงศรีกากีนะก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้มันไม่มีเนี่ยค่ะ ตอนที่เขาทะเลาะกัน
อ่าใช่ครับ
เขาตัดได้มาแค่แบบ คลิปบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับอันนี้ก็ก็เป็นคลิปตำรวจนะครับถือปืนเข้ามาในร้านอาหารนะครับ
อืม